ช่วยด้วย
ไลร้องเรียกให้คนช่วย ตึง เสียงกระแทกดังขึ้นอีกครั้งพร้อมกับประตูห้องน้ำที่เปิดออก ชายหนุ่มผมทองตาสีเขียวรีบวิ่งเข้ามาด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เมื่อมองเห็นไลในสภาพที่เสื้อผ้าขาดหลุดรุ่ย สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นโกรธขั้นสุด
หน่อยแน่แก
นายธนงพูดอย่างเดือดดาล นายเคนที่เห็นว่าท่าไม่ดีแล้ว เขามีสีหน้าตื่นตระหนกอย่างมาก และก็พยายามที่จะกุลีกุจจอวิ่งหนี นายธนงสาวหมัดขึ้น ไม้จะอัดใส่นายเคน โอ้ นายเคนใช้หัวกระแทกคางของนายธนงอย่างจัง จนเขาเซไปพิงกำแพง แล้วนายเคนก็รีบวิ่งหนีไป
เฮ้ยพวกแก รีบตามมันไปสิวะ จับมันไว้ให้ได้นะเว้ย
นายธนงรีบตะโกนสั่งกาดที่เขาพามาให้รีบตามไปจับนายเคน พวกกาดก็รีบวิ่งตามนายเคนไปทันที
โอ้ย ซี
นายธนงจับที่คางของตัวเองด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่เขาจะนึกขึ้นได้ นายธนงหันไปมองทางไลท์ ตอนนี้เธอกำลังยืนขดอยู่ที่มุมห้องด้วยสีหน้าเครียดปนเจ็บใจ มือสองข้างของไลท์พยายามปิดบังร่างกายของเธอ ที่ตอนนี้เสื้อผ้าฉีกขาดจนเห็นเนื้อหนังบางส่วน ฉึก เสื้อสูทตัวใหญ่สีน้ำเงินถูกใส่คลุมให้ไลท์โดยมือของนายธนง เขาหันหน้าไปทางอื่น เพื่อที่จะไม่ทำให้ไลท์ต้องรู้สึกอาย